สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะพา ดูบริเวณรอบๆนอกเมืองนะครับ สถานที่ที่ผมพักอาศัยอยู่ แล้วก็จะปั่นจักรยานไปโดยรอบนะครับ ผมจะปั่นจักรยานไป ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับผมเพื่อจะไป เติมการ์ดนะครับการ์ด N-Link นะครับการ์ดรถใช้สำหรับรถเมล์รถไฟฟ้านะครับผม เพื่อเป็นการประหยัดในการเดินทางนะครับ เพราะในสิงคโปร์การเดินทางการคมนาคมอะไรทุกอย่างนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ รถเมล์รถไฟฟ้านะครับผม เราใช้บริการจะได้ประหยัดไปได้เยอะนะครับ ไม่เหมือนกับเราจะเรียกแต่แท็กซี่เรียกแกร็บไปก็จะเป็นราคาที่แพงมากนะครับผมเพราะสิงคโปร์เส้นผ่าศูนย์กลางของประเทศสิงคโปร์ประมาณ 50 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ ไกลอะไรมากมายนะครับผม ก็ ตังแค่ไม่กี่เหรียญก็ไปได้รอบเมืองนะครับผมนั่งรถไฟหรือว่านั่งรถเมล์นะครับ ตามสายที่ พาไปนะครับผมว่าเราจะไปที่จุดไหนนะครับผมก็สะดวกสบายอยู่นะครับ ขอให้ไปถึงสถานีรถไฟฟ้าหรือว่าไปถึงตรงที่ป้ายรถเมล์นะครับก็ต่อสายสับสายกันไปได้นะครับ รถเมล์ก็จะช้าสักหน่อยนะครับ ไปตามป้ายนะครับ แต่ว่ารถไฟฟ้าจะสะดวกมีหลายสายนะครับตรงไปสายไหนสายไหนก็แล้วแต่เราจะสลับเอานะครับผม ก็รีวิวให้ดูนะครับ ผมเริ่มจาก ออกจากที่พักผมนะครับ ปั่นจักรยานออกมานะครับ ถึงถนนเส้นนี้ก็ถนนเส้นไพโอเนียนะครับผม ก็ปั่นจักรยานไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ผมจะไปสถานีรถไฟฟ้าไพโอเนียนะครับไพโอเนีย MRT นะครับ จะไปเติมการ์ดอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าการ์ด ที่ของผมมีอยู่2ใบก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลา ไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลาเกือบ2 ปีนะครับ ปีกว่าๆแต่คิดว่าตังอยู่ในการ์ดยังมีอยู่นะครับ ยังเหลือค้างอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ ยังมีอยู่ แต่ถ้าจะไปนั่งรถเมล์รถไฟฟ้าก็ต้องไปเติม นะครับผม มันจะสะดวกดีกว่าเราพกตังค์ไม่มีเศษตังค์ไม่มีเหรียญหยอดรถเมล์อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้แต่การ์ดขึ้นนะครับ สบายนะครับ เวลาลงก็ใช้การ์ด สแกน ลงนะครับ เวลาขึ้นก็เหมือนกันครับผม ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงสี่แยกตรงนี้นะครับที่จะตัดไปถนน จูลงโรดนะครับผม Upper Jurong Road ทางซ้ายมือนะครับ ถนนเส้นนี้ตรงสี่แยกนี้คือถนน บุญเลเวนะครับ บุญเลเวจะไปต่อที่ Upper Jurong Road นะครับ แต่ผมต้องข้ามถนนมาครับผมข้ามไฟแดงตรงนี้นะครับ รอสัญญาณไฟแดงครับผม ก็การจราจรก็จะประมาณนี้นะครับ รถจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงที่สายๆแล้วนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ถ้าวันธรรมดารถจะเยอะนะครับ ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ในช่วง6 โมงกว่า7 โมง8 โมงหรือว่าตอนเย็นก็4-5 โมง6 โมงนะครับ ถึง1 ทุ่มรถก็จะเยอะสักหน่อยนะครับ ถ้าดึกไปแล้วก็เบาบางลงนะครับผม ก็รอสัญญาณนะครับผม เป็นทางม้าลายแต่ก็รอสัญญาณให้ไฟเขียวของคนขึ้นนะครับ ก็ไปได้นะครับ ที่มองเห็นตึกข้างขวามือก็คือตึก ไพโอเนียปอยนะครับผม ก็เป็นแหล่งขายสินค้าหลายนะครับเยอะร้านอาหารอะไรก็มีนะครับ ชั้นล่างนะครับทางขวามือ นะครับ เป็นร้าน hardware shop ก็เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับก็ข้ามมาตรงนี้ครับมารอตรงนี้ต่อนะครับผม นี่แหละครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับไพโอเนียปอยนะครับเมื่อกี้นี้ครับ รอสัญญาณไฟแดงอีกทีหนึ่งครับผม รอให้ไฟเขียวรูปคนขึ้นก็ข้ามนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศท้องถนนสิงคโปร์ก็ จะประมาณนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็รถราก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนเมืองไทยแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเมืองไทยเราถ้าเยอะเข้ากรุงเทพแล้วรถจะเยอะกว่าถนนนะครับผม แต่สิงคโปร์ก็ถ้าเป็น ช่วง เวลาเร่งด่วนก็จะเยอะสักหน่อยนะครับ ก็จะมีติดบ้างนะครับผม ไฟเขียวรูปคนกระพริบแล้วก็เดินข้ามได้นะครับ เดินข้ามดาวผมก็ปั่นของผมไปนะครับผม ไปทางม้าลาย เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายผมจะตรงไป หาสถานีรถไฟฟ้านะครับ Pioneer นะครับผมสถานี Pioneer MRT นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับสิงคโปร์ก็อย่างว่านะครับเป็นเมืองสองฤดูนะครับ มีแต่ร้อนกับฝนนะครับไม่มีฤดูหนาวนะครับ นี่ก็ย่างเข้าสู่หน้าฝนของสิงคโปร์แล้วนะครับผมพฤศจิกาธันวาฝนจะเร่งหนักมากนะครับผม เพราะฝนจะลงมาต่ำนะครับจากเมืองไทยเราลงมาก็หมดลงมาหมดลงมาก็ไล่ลงมาถึงทางใต้แล้วก็ตกมาช่วงนี้ก็ลงมามาเลเซียสิงคโปร์นะครับ เจ้าฝนจะตกชุกหนาแน่นของทุกปีนะครับในช่วงระยะเวลา นี้นะครับพฤศจิกาธันวานะครับผม ก็ หญ้าที่ปลูกก็เขียวขจีอยู่อย่างนี้ทั้งปีนะครับผมก็ไม่ได้มีพนักงานมารดหญ้าหรอกครับผม ก็มีแค่ตัดนะครับ ตัด ต้นไม้หรือตัดหญ้าก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานเขามาตัดเลยนะครับผม แต่ รดน้ำนั้นคงไม่จำเป็นนะครับผมคงไม่ได้รดนะครับเพราะฝนตกชุกหนาแน่นตลอดนะครับผม ก็อากาศร้อนชื้นนะครับผมเป็นเมืองที่ ล้อมรอบด้วยทะเลนะครับผม ก็ไม่มีหน้าหนาวนะครับผม ก็มีเย็นเย็นเย็นบ้างในช่วงฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าฝนตกหนักอะไรก็มีอากาศเย็นๆบ้างก็ไม่ถึงขั้นกับว่าหนาวนะครับผม สถานการณ์ทุกวันนี้นะครับใน สิงคโปร์ก็ ยังมียอดผู้ติดเชื้อเยอะอยู่นะครับผม ก็ ลดหย่อนลงมานะครับต่ำกว่า 2,000 สักหน่อยนะครับรายงานของประจำวันที่ 20 นะครับผมเอาข้อมูลวันที่ 20 วันที่ 21 รายงานยังไม่มานะครับตอนที่ผมทำคลิปนะครับผม วันที่ 20 ก็ในชุมชน 1,867 รายนะครับที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ในหอพักแรงงานต่างชาติก็ 58 รายนะครับผม ส่วนเคสนำเข้าก็ 6 รายนะครับรวมทั้งหมดก็คือ 1,931 รายนะครับ ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะครับหลักพันก็ถือว่าเยอะนะครับสิงคโปร์ประเทศเล็กนะครับไม่เหมือนเมืองไทยเราก็ประเทศใหญ่ประชากรก็เยอะกว่าแต่เมืองไทยก็ ระดับ 7,000 กว่ารายอยู่นะครับสำหรับ วันที่ 21 นะครับผม ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ผมจะไม่จอดตรงนี้นะครับผมจะเลยไปจอดอยู่ตรงที่ใกล้ๆหน้าแฟลตที่พักอาศัยนะครับตรง ใกล้ๆ HDB แฟลตนะครับผมต้องผ่านฟู้ดคอร์ทนะครับร้านอาหารตรงนี้ไปก่อนนะครับปั่นผ่านไปก่อนนะครับ จะไปจอดตรงนั้นแล้วค่อย เดินกลับย้อนมานะครับ เพราะว่าข้างบนข้างหลังผมนี้ก็คือถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะครับผม แต่ว่าจะไปหาที่จอดจักรยานก่อนครับผม จะไปจอดตรงที่ที่จอดมันมีตรงนั้นก็มีหลังคาเรียบร้อยนะครับแล้วรถเราจะไม่ร้อนฝนตกก็อานจักรยานผมก็มันขาดนิดนึงนะครับถ้าโดนฝนมันจะเปียกนะครับก้นจะเปียก <laughs> ต้องหาที่จอดที่มีหลังคาด้วยนะครับผมจะได้ไม่เปียกนะครับเผื่อฝนตกมันไม่แน่นะครับสิงคโปร์แดดเปรี้ยงๆอยู่ดีๆเดี๋ยวฝนก็มานะครับเนี่ยครับได้แล้วครับที่จอดตรงนี้นะครับผม ถ้าชั้นล่างไม่พอก็ ดึง ชั้น2ขึ้นมานะครับ ราง จอด ชั้น2นะครับ ดึงลงมาแล้วก็เอาจักรยานขึ้นแล้วก็ ยัดขึ้นไปไว้นะครับเรียบร้อยนะครับจอดจักรยานเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปนะครับ จะเดินผ่านร้านมินิมาร์ทนะครับตรงนี้เป็นร้านมินิมาร์ทนะครับผม ผ่านร้านมินิมาร์ทนี้ไปก็ในนี้ก็เป็น food court นะครับเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารร้านเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ประชาชนสิงคโปร์ออกมาใช้บริการเยอะนะครับมากินข้าวทานอาหารหรือว่าซื้อใส่กล่องหรือนั่งทานได้อยู่นะครับตอนนี้ เห็นเขานั่งทานอยู่แต่คงจำกัดในจำนวนแต่ละโต๊ะนะครับประมาณนี้ครับผม ก็เยอะอยู่นะครับเยอะพอสมควรนะครับผม ใกล้เคียงกับถ้าช่วงปกติจะแน่นหนากว่านี้นะครับแต่นี่ก็คิวยาวอยู่ครับรอสั่งอาหารนะครับรอทานข้าวอะไรประมาณนี้นะครับผมเดินตรงขึ้นไปเลยนะครับผมจะไปขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไปสถานีรถไฟฟ้า ไพโอเนียนะครับไพโอเนีย MRT นะครับผมก็จะขึ้นลิฟต์ตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับ ไปเติมการ์ดก่อนนะครับเติมการ์ดแล้วจะว่า เติมการ์ดเรียบร้อยแล้วว่าจะเดินทางต่อนะครับ ก็นานมากแล้วครับเกือบ2ปีนะครับปีกับ8เดือนนะครับที่ ไม่ได้มาใช้บริการตรงนี้เลยนะครับไม่ได้มาใช้บริการรถไฟฟ้านะครับผม ต้องเดินไปตรงนี้ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำอยู่นะครับชั้นบนเนี่ยนะครับผมทางซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้าย ที่เติมการ์ดก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะครับผมที่เราจะใช้เครื่องเติมการ์ดของเรานะครับ ไปเติมเงินก็เอาบัตรขึ้นรถเมล์รถไฟเรานะครับผม ก็มีตังเตรียมไว้อยู่นะครับว่าจะเติมสัก10เหรียญก็พอนะครับผม นี่นะครับถึงแล้วครับผม เติมการ์ดนะครับ ก็หยิบการ์ดมาวางนะครับผมวางเลยนะครับแล้วก็เครื่องจะทำการสแกนแล้วก็หมุนโหลดนะครับ หมุนอัปโหลดเราจะบอกให้เราเลือกภาษา ไม่ทำงานนะครับของผมหมุนเรียบร้อยแล้วบอกแล้วไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอีกการ์ดหนึ่งนะครับมี2ใบนะครับ ลองใหม่ก็หมุนนิดเดียวก็บอกว่าไม่ได้นะครับการ์ดผมหมดอายุนะครับผม เพราะไม่ได้ใช้งานนานนะครับ แต่ตังค์ยังเหลือนะครับใบหนึ่งเหลือ2เหรียญกว่าอีกใบเหลือเหรียญกว่านะครับผม อ๋อ นี้ก็ไม่ได้นะครับผม ลองทั้ง2ใบละก็หมุนนิดหน่อยก็บอกขึ้นมาบอกว่าการ์ดหมดอายุแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ลงมานะครับเติมไม่ได้ผมไปถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมลงมาแล้วนะครับผมไปถามเจ้าหน้าที่ตรงที่ มันมี บริการ Customer Service อยู่นะครับ มี บริการตรงที่ประตูทางเข้าที่จะเราใช้การ์ดเข้าไปสถานีรถไฟฟ้านะครับก็มีบริการ Customer Service แล้วผมก็ถามบอกว่าการ์ดผมจะเติมการ์ดเติมไม่ได้เป็นอะไรการ์ดมันบอกว่าหมดอายุบอกว่าหมดอายุเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่นี้ไม่มีการ์ดใหม่ให้บอกว่าต้องไปเปลี่ยนที่ Boon Lay Interchange Bus Interchange นะครับ Boon Lay Bus Interchange แล้วผมจำเป็นก็ต้องได้ไปอีกสถานีหนึ่งนะครับ ผมก็ลงมาเอาจักรยานนะครับจะปั่นต่อไปที่ สถานีรถไฟฟ้า Boon Lay นะครับชั้นล่างจะเป็น Bus Interchange นะครับ Bus Interchange นะครับชั้นล่างของ Boon Lay MRT นะครับ คือผมจะไปหา ticket office ที่นั่นนะครับ ที่ออฟฟิศที่ จำหน่ายบัตรให้เรานะครับผมจะไปเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนใหม่นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนที่ Boon Lay Bus Interchange นะครับผมตรงนี้ไม่มีสถานีนะครับ คือ Boon Lay MRT จะมีสถานีใหญ่อยู่นะครับมี Bus Interchange อยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็จำเป็นก็ต้องไปนะครับอีกสถานีหนึ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ปั่นจักรยานไปนะครับผมก็ปั่นไปอย่างนี้นะครับผม ก็เอาจักรยานปั่นต่อนะครับ การ์ด2ใบใช้ไม่ได้นะครับใบหนึ่งมีตังอยู่เหรียญกว่าอีกใบหนึ่งมีอยู่2เหรียญกว่านะครับผม แต่ เราไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมเพราะว่าผมก็ ออกมาไม่ได้ด้วยความจำเป็นนะครับ ด้วยกฎกติกา กฎหมายข้อบังคับนะครับว่าเรายังออกไปไม่ได้ก็ปฏิบัติตามนะครับก็ไม่ได้ออกมานะครับผม ก็ไม่ได้ใช้บริการรถเมล์รถไฟฟ้าเป็นเวลาเกือบ2ปีนะครับผม ตั้งแต่เดือนเมษาปี 2020นะครับผม ก็ปีกว่าๆแล้วนะครับผม ตั้งแต่รัฐบาลสิงคโปร์ประกาศล็อกดาวน์มานะครับผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมไม่ได้ใช้บริการรถเมล์รถไฟฟ้าก็ ไม่ได้ใช้งานนะครับ บัตรที่มีอยู่ก็ใช้แต่จักรยานไปทำงานปั่นไปทำงานปั่นกลับมาหอพักก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีความจำเป็นไปทางอื่นนะครับ ถ้ามีความจำเป็นไปก็ใช้บริการแกร็บหรือเรียกแท็กซี่เรียกแกร็บได้นะครับ ตรงนั้นไปได้อยู่นะครับผม แต่ต้องขออนุมัติขอ exit pass นะครับ ไปตามสถานที่ที่เขากำหนดให้เราขออนุมัติได้นะครับ ขออนุญาตได้นะครับผม ก็สถานการณ์ก็ ยัง ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ ผู้คนก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ออกมาก็มีออกมาบ้างใช้ชีวิตประจำวัน แต่การดำเนินชีวิตเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังกว่าในช่วงเวลาปกตินะครับ ก็เหนื่อยล้ากันมากนะครับ ในช่วงเวลาที่ไม่ปกติมาเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับผม ก็สู้ไปตามสถานการณ์นะครับ ก็ระมัดระวังเอานะครับผม แต่ชีวิตเราก็ จำเป็นต้องอยู่ต้องกินต้องใช้นะครับ ยังดีที่ว่ายังได้ทำการทำงานนะครับ ยังพอมีรายได้จุนเจือนะครับผม ก็เรียนรู้สู้กับมันไปนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ไม่ไกลสักเท่าไหร่แล้วครับผม ก็ผมปั่นไม่ได้เร็วนะครับ ไม่ได้รีบปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ภาพอาจจะไหวติงเยอะอยู่นะครับ บางคนมองอาจจะว่า <laughs> ลายตาเลยนะครับ จะวินหัวอะไรประมาณนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ส่วนมากผมจะไม่ได้ยืนถ่ายหรือว่าใช้ไม้กันสั่นอะไรนะครับผม ผมจะ ส่วนมากจะมีเวลาได้ถ่ายแค่ว่าปั่นจักรยานหรือว่าเดินไปนะครับผม เดินก็จับโทรศัพท์ไปถ่ายไปนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานนี่ก็เหมือนกันนะครับ ปั่นจักรยานก็จับโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น ตาม สภาพนะครับผม ภาพอาจจะไม่คมชัดนะครับนักรถเมล์โทษทีนะครับ รถไฟฟ้าวิ่งอยู่ข้างบนนะครับผม ถึงแล้วนะครับ ผมมองเห็นแล้วนะครับ สถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีบุญเลนะครับ ผมปั่นจักรยานมาจากสถานี ไพโอเนีย MRT นะครับ มาหาสถานีบุญเล MRT นะครับ แล้วก็ชั้นล่างของตรงนี้นะครับ ชั้นล่างของจูลงพอยช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ตรงนี้นะครับ จะเป็น บ้านอินเตอร์เชนนะครับ สถานีรถไฟฟ้าตรงนี้ติดอยู่กับห้างนะครับ ห้างใหญ่นะครับช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ใหญ่ของ เขตจูลงเลยนะครับผม เขตจูลงเวียดนะครับผมก็คือห้าง จูลงปอยช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับในสิงคโปร์นะครับผม ก็รอสัญญาณไฟนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณ ไฟให้คนข้ามนะครับผมก็รอไฟแดงนะครับผม คลิปนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับสักประมาณสัก20 นาทีนะครับผมก็ยังมีคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับต่อจากคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ใกล้จะจบไว้ตรงนี้นะครับผมถึงที่จอด ใต้สถานีรถไฟนะครับที่จอดจักรยานผมจอดจักรยานแล้วก็คงจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะว่ามันยาวเกินนะครับผมไว้ดูกันคลิปหน้าต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมจะไปเติมการ์ดได้ไหมครับผมที่ Bus Interchange นะครับที่สถานี ใต้สถานีรถไฟฟ้าบุญเลนะครับใต้ห้างชูลงปอยช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ตรงนี้นะครับตรงหน้าที่มองเห็นอยู่นะครับผม ครับผมข้ามถนนไปนี่ก็ ไปหาที่จอดจักรยานก่อนนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับบ้านเมืองสิงคโปร์นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนคนสิงคโปร์ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับการดำเนินชีวิตนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ก็ข้ามไฟแดงกันเข้ามานะครับผม ว่าผู้คนจะเยอะมากนะครับสถานีนี้สถานีบุญเล MRT คนจะเยอะพลุกพล่านมากก็เป็นมีห้างใหญ่อยู่นะครับ shopping center นะครับผม ก็คงไปที่จอดจักรยานของผมนะครับ ก็จะหาจอดตรงที่ใต้สะพานรถไฟฟ้าเนี่ยแหละครับที่มีร่มสักหน่อยนะครับที่จะไม่โดนแดดโดนฝนนะครับจักรยานเรานะครับ แดดมันร้อนๆเปรี้ยงๆอยู่ก็ไม่แน่ว่าฝนจะตกมานะครับ ก็นี่ครับที่จอดจักรยานเต็มหมดครับผมครับ จอดใกล้ๆสักหน่อยนะครับจะไปใกล้ๆสักหน่อยคงมีพอที่ได้จอดนะครับชั้นล่างส่วนมากจะเต็มนะครับ ถ้าเต็มชั้นล่างแล้วเอาก็ขึ้นชั้น2นะครับเอารางจอดชั้น2ลงมานะครับ เอาหย่อนมาแล้วก็ ยกจักรยานขึ้นล็อกแล้วก็ เก็บยก ดันเข้าไป ซองในชั้น2นะครับผม ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม ดูแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนใหม่เข้ามาก็ฝากกดติดตามแล้วคอมเมนต์ไว้นะครับผม ว่างๆสะดวกก็จะแวะเวียนไปหาเยี่ยมเยือนทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ครับอาจจะไปหาเยี่ยมเยือนพี่น้องเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันอาจจะไปหาช้าบ้างก็ขออภัยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะครับผมอย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับติดตามแล้วก็ คอมเมนต์นะครับไว้นะครับผม